รูหน่อยนะคะว่า หนูใช้สีเนี้ยหนูใช้สีแบบอะไร
โอเคค่ะ
ค่ะ เพราะว่าโจทย์มันมีให้ดูเป็นตัวอย่างว่าหนูใช้สีอะไรหนูต้องใส่มาด้วยนะคะ มีใครยกมือหรือเปล่าคะอ๋อขอขออนุญาตเข้าครัวไปแป๊บหนึ่งกิติทัศน์ค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องเรานี่ก็มีแปลกๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ ต่อไปของอรวรรณอรวรรณกิติทัศน์ไปทำอาหารหรือว่ายังไง ไม่แจ้งครูด้วย กิติทัศน์ไปกินข้าวเหรอคะเมื่อกี้หรือว่ายังไงลูกเอ่ออรวรรณอรวรรณเข้าเรียนไหมคะที่แล้วครูจำไม่ได้ว่าเราเรียนหรือเปล่า
เข้าค่ะ
อ่า หนูก็เหมือนกันนะคะ แล้วครูก็ได้คอมเมนต์ไปแล้วว่า ใส่รูปแบบการใช้สีมาด้วยนะคะ ครูอัดคลิปให้ใหม่เผื่อว่าคนที่เรียนในคาบแล้วครูสอนแล้วแบบไม่เข้าใจเลยที่ครูสอนหรือยังไงนะคะสิบแปดคนที่ยังไม่ส่งงานครูมา ครูก็อัดคลิปวิดีโอค่ะนะคะ อัดคลิปวิดีโอเมื่อวานแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าให้ปรับขนาดแบบตอนแรกครูให้ปรับขนาดใช่ไหมมันอาจจะดูงงๆครูก็เลยอัดแล้วก็ให้ทำเป็นแบบแต่ละหน้าแต่ละหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วก็ทำงานส่งด้วยนะคะ คะแนนจะไม่เหลือถ้าหลังจากวันนี้นะคะ เพราะว่าให้ไปเป็นอาทิตย์แล้วนักเรียนก็หายเงียบไปเลย ครูไม่เข้าใจเหตุผลของเราว่าคืออะไร สิบแปด คนที่ยังไม่ส่งงานนะคะ ส่งงานมาด้วย ครูนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะหักคะแนนพวกเราเลย ถ้าทำคือ คือให้ดูทำตามคำสั่งนะลูก ถ้าใครที่เรียนในคาบก็คือครูให้ทำแบบเอ่ออ๋อมีคนที่ครูส่งงานคืนไปแบบไม่ไม่ได้ให้คะแนนนะคะ แล้วก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลย เพราะว่าไม่รู้เราส่งอะไรมา มีพัชรพงษ์หนึ่งคนนะคะ พัชรพงษ์ส่งมาดูด้วยว่างานครูให้ทำอะไรมานะคะ แล้วก็มีมีใครอีกคนนึงครูส่งงานกลับไปครูจำไม่ได้นะคะ คือครูส่งคืนเลยแบบไม่ได้ตรวจให้นะคะ เพราะว่าหนูเราทำมาแบบผิดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ส่งงานครูมาแล้ว แล้วก็ครูส่งกลับไปอะดูด้วยนะคะ แบบไม่มีคะแนนอะเออครูให้ทำนะคะ อย่างเพื่อนที่ทำมา อ่า อย่างเงี้ยเมื่อคราวที่แล้วที่ครูสอนนะคะ คือมันไม่ได้ยากงานง่ายมากเลยลูก ครูสอนก็คือให้ทำแบบของชาวกฤษเพื่อนทำมาแบบนี้ค่ะ เพื่อนก็เอาโลโก้แบบง่ายๆ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยครูบอกว่าอ่ะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นโลโก้แบรนด์ของเรานิดนึงนะคะ แต่เพื่อนก็ส่งมาแล้วก็เออช่างมันให้แค่รู้ว่าธีมสีคืออะไรก็ก็คือโอเคนะคะ ก็คือคราวที่แล้วครูสอนให้เป็นแบบนี้ ก็คือใส่ไปหน้าเดียวอย่างเงี้ย ปรับขนาด คืออยากให้พวกเราลองปรับขนาดใน Canva จุดประสงค์ของครูนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครทำแบบนี้แล้วคิดว่ามันยุ่งยากเกินไป ก็คือทำแบบในคลิปที่ครูสอนเลยมามาเลยก็ได้นะคะ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้เนี่ยอย่างของเพื่อนเนี่ยค่ะ แต่ครูบอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นแบบผลิตภัณฑ์ของเรานิดนึงนะคะ เอาโลโก้เข้ามาแล้วก็ไปชื่อเราหรืออะไรก็ได้แล้วก็ใส่มา แต่ว่าก็คือให้ใส่การที่สีให้ถูกต้องแล้วก็ใส่มาแบบนี้ลูกนะคะ ใส่มาแบบนี้ด้วย นี่คือตัวอย่างงานของเพื่อน ที่เหลือที่ยังไม่ได้ส่งมา ส่งมาด้วยนะคะ ส่งมาด้วยงานนี้ เยอะมากที่ไม่ส่งครูมา เพราะฉะนั้นส่งด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะมีงานอื่นอีกนะคะ อืม เดี๋ยวงานครูจะสรุปให้ว่าคะแนนใครยังไม่ขาดยังขาดงานอะไรบ้าง แล้วก็ กิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ทำเลยก็มีนะคะสามคนทำด้วยนะคะ แล้วก็มีสองคนที่ยังไม่เข้าคลาสรูมก็ยังมีอยู่สี่ทับสี่ อ๋ออันนี้กิจกรรมที่หนึ่งคือสามคนนะคะ กิจกรรมที่ สามสิบคนนะคะ ที่ยังไม่ส่งรู้ตัวเองนะ แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือสิบแปดที่ไม่ส่งงานนะคะ เดี๋ยววันนี้ งานใหม่อีกนะคะ กิจกรรมที่ห้า ครูไปต่อครูไม่รอนะคะค่ะ
ครูคะ ที่แก้เดี๋ยวหนูส่งตอน เย็นๆนะคะ
ค่ะ งานชิ้นที่สี่ก็คือถ้าหลังจากวันนี้คะแนนหนูหายกันแน่นอนลูก เพราะว่าครูให้ตั้งแต่ ให้ครบกำหนดวันที่สิบเก้าคือวันอาทิตย์ไหมครูสอนวันศุกร์แล้วก็ให้ส่งภายในวันอาทิตย์หรือเปล่า นะคะ แล้วก็งานมันไม่ได้ยากเลยอะค่ะ คาบที่เรียนก็คือสองคาบ เราแค่ดูดสี เอาโลโก้มาดูดสีเอง แค่นั้นเอง แล้วส่วนใหญ่ของเรามีคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าไม่ส่งภายในวันนี้กิจกรรมที่สี่คะแนนก็จะไม่เหลือแล้วเหมือนกัน เอ่อ เดี๋ยวงานวันนี้นะคะ ครูก็ให้ส่ง งานวันนี้เดี๋ยวให้ทำในคาบเลยนะคะ ถ้าไม่ทันก็ คิดว่างานไม่ทันเดี๋ยวครูปรับเวลาให้อีกนะคะ เดี๋ยวเป็นงานกิจกรรมที่ห้าให้เป็นวันอาทิตย์เหมือนเดิม เดี๋ยวครูจะปรับให้นะคะกิจกรรมที่ห้าที่ครูใส่ไว้ว่าบทวันนี้ค่ะ แต่กิจกรรมที่สี่วันนี้นะคะ ไม่ส่งพรุ่งนี้คะแนนครูไม่ครูไม่ไม่ให้ ไม่ให้แบบทำมาดีแค่ไหนครูก็ไม่ให้ห้าแล้วนะ เพราะว่าเราอะ ไม่ส่งงานกันมาเยอะมากแบบนี้ลูกมันไม่ไหวนะคะ เป็นครึ่งครึ่งเลย แล้วห้องเราอะมีคอม เอ่อต่อไปนะคะ กิจกรรมที่ห้าวันนี้เรื่องโปสเตอร์ โปสเตอร์ใน Canva ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่ามันมีแม่แบบให้เราเลือก แต่ว่าเพียงแค่เราต้องค้นหาข้อมูลมาหน่อย แล้วก็หัวข้อที่ครูให้ไปเนี่ย หาข้อมูลก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็คือเรื่องของ stop cyber bullying ก็คือหยุดการบูลลี่ทางโลกออนไลน์นะคะ อันนี้ หัวข้อที่ครูให้ไป แล้วก็ลองมาดูกันว่าหัวข้อในโปสเตอร์ ที่ครูให้ใส่มันมีอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมที่ห้านะคะ <coughs> การออกแบบโปสเตอร์ นักเรียนอาจจะเคยออกแบบกันมาบ้างนะคะ อาจจะเป็นออกแบบใน แล้วแต่ว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรนะคะ เป็น Word ก็ออกแบบได้ PowerPoint ก็ยังออกแบบได้นะคะ เป็น Photoshop ก็ออกแบบได้เหมือนกัน แต่ว่าที่ครูใช้ Canva เพราะว่ามีเพื่อนที่ใช้เป็น iPad แล้วก็มือถือ ครูก็เลยให้ทำกับ Canva ก็ง่ายไปอีกนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ฟอนต์ก็ให้มาแล้วนะคะ อ๋อสีก็ให้มาแล้ว เราไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากมายว่าเราควร match ฟอนต์ match สียังไงนะคะ ออองค์ประกอบก็แทบจะไม่ต้องวางอะไรมากมายเลย เขามีมาให้เราแล้วเหมือนกันนะคะว่า <coughs> องค์ประกอบเนี่ยควรจะใช้แบบไหนนะคะ เรามาดูกันว่าการออกแบบโปสเตอร์เนี่ยมีหลักการอะไรบ้างนะคะ หลักๆโปสเตอร์ก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือเป็นภาพขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็พิมพ์บนกระดาษแล้วก็แปะบนฝาผนังกำแพงอะไรนักเรียนก็คงจะเคยเห็นแหละ อาจจะเป็นภาพพิมพ์หรือว่าพวกภาพเขียนพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโปสเตอร์มันไม่ได้ใช้แค่งานพิมพ์อย่างเดียวนะคะ เอางานโซเชียลงานประชาสัมพันธ์ดังหน้าเว็บไซต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาก็เผยแพร่โปสเตอร์ได้ในทุกๆที่นะคะ เพราะว่าสมัยมันนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาใช่ไหมคะ โปสเตอร์อาจจะเป็นทำมาเพื่ออะไรเพื่อประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นงานศิลปะงานดนตรี งานภาพยนตร์นะคะ เสียงอะไรดังคะ มีใครยกมือหรือว่าอะไรหรือเปล่า
บันทึกค่ะ บันทึกที่ครูสอน
อ๋อ ค่ะ นี่ก็คือโปสเตอร์นะคะ แล้วก็อันนี้ อ่าเป็นการสื่อสารนะคะ ต่อไปประโยชน์ของโปสเตอร์คืออะไรนะคะ โปสเตอร์ก็คือเอ่อโดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการโฆษณาอย่างที่ครูบอกว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีงานหนังงานอะไรก็จะมีเป็นแบบภาพโปสเตอร์ออกมาเพื่อที่ประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ดนะคะ เป็นไวนิลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะทำมาเป็นงานเพื่องานประชาสัมพันธ์ นอกจากนั้นนะคะโปสเตอร์ก็ยังใช้ในการพิมพ์ภาพของกิจกรรมของศิลปินคนสำคัญต่างๆนะคะ หรือว่าภาพถ่ายเขาก็นิยมทำมาเป็นแบบภาพของโปสเตอร์เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นภาพที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ ว่างานโปสเตอร์มันไม่ได้มีแค่งานโฆษณาอย่างเดียว ต่อไป งานศิลปะนะคะ การสร้างโปสเตอร์นะคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะคะ ก็คือเริ่มมาจากจิตรกรชาวฝรั่งเศสเลยนะคะ เขาก็ วาดภาพแล้วก็เป็นภาพโปสเตอร์ในสมัยก่อน ก็คือตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนดูนะคะ เขาก็เผยแพร่นะคะ เป็นภาพโปสเตอร์ที่เป็นภาพวาดถ้าเป็นสมัยก่อน อาจจะเป็นแบบในลักษณะของใบปลิวนะคะ เขาก็วาดภาพก็คือเป็นงานศิลปะเลยนะคะ แล้วก็สร้างเป็นแบบโปสเตอร์แบบนี้นะคะ ตัวอย่างโปสเตอร์ และนะคะองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบของภาพโปสเตอร์ที่ครูจะให้นักเรียนทำวันนี้ก็คือมีแบบนี้เลยโปสเตอร์นะคะ ก็คือหลักๆแล้วเราจะแยกเป็นห้าหัวข้อ หัวข้อแรกเลยก็คือต้องมีพาดหัวก่อนนะคะ แล้วก็พาดหัวรองลงมา ขยายพาดหัวให้มันนิดนึงว่าคืออะไรนะคะ แล้วก็มีข้อมูลรายละเอียด ข้อมูลรายละเอียดแล้วแต่ว่ามันจะรายละเอียดเยอะรายละเอียดน้อยนะคะ แล้วก็เท่าที่เราใส่ไปนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ในโปสเตอร์หลักๆแล้วก็คือภาพประกอบนะคะ ภาพประกอบก็คือส่วนที่ตกแต่งให้โปสเตอร์เนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ หลักๆเลยโปสเตอร์จุดจุดเด่นของมันก็คือภาพนี่แหละค่ะนักเรียน แล้วก็ สุดท้ายนะคะก็มีข้อมูลติดต่อไว้สำหรับคนที่สนใจจะเข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะว่าเราสามารถติดต่อใครได้บ้างนะคะ อย่างโปสเตอร์ที่อยู่ในตัวอย่างนี้ก็มีครบทั้ง ห้า องค์ประกอบนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรมามากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะว่าอันไหนคือหัวข้อหลักหัวข้อรองนะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะ แล้วก็รูปภาพแล้วก็ข้อมูลติดต่อ อ่ะต่อไปความสำคัญหรือว่าจุดเด่น นะคะ อันนี้เป็นการสร้างจุดศูนย์กลางนะคะที่ช่วยดึงดูดความสนใจแล้วก็ทำให้ผู้รับสารเนี่ยรับรู้ข้อมูลของเราได้อย่างครบถ้วน โดยทั่วไปแล้วนะคะการพาดหัวจะเป็นจุดสำคัญว่า ในการออกแบบโปสเตอร์เนี่ย มันก็เหมือนกับ หัวข้อหลักนะคะก็คือให้เราอะไรคือจุดสำคัญก็คือหัวข้อหลักใช่ไหมที่สำคัญเราก็ต้องมีหัวข้อหลักที่ คนที่รับสารหรือว่าคนที่เห็นเนี่ยเข้าใจว่าหัวข้อที่เราทำเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ส่วนมากจะอยู่ที่ข้อความนะคะอันนี้ ต่อไปขนาดของตัวอักษร เราทำโปสเตอร์นะคะในในโปสเตอร์หนึ่งโปสเตอร์หนึ่งภาพเนี่ยมันมีหัวข้อทั้งหมดที่ครูบอกเมื่อกี้ห้าหัวข้อเราจะใส่ขนาดตัวอักษรทั้งห้าหัวข้อเนี่ยให้เป็นขนาดเดียวกันหมดเลยมันไม่ได้นะลูก เราต้องอแบ่งสัดส่วนของ ขนาดตัวอักษรว่าเราจะใช้หัวข้อหลักฟอนต์เท่าไหร่นะคะซึ่งหัวข้อหลักมันเป็นจุดเด่นใช่ไหมเราก็ต้องใช้ ตัวอักษรที่ใหญ่ที่สุดนะคะเพื่อเน้นให้เห็นว่าโปสเตอร์เนี้ยทำมาเมื่อเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะคะแล้วก็ รองลงมาก็คือพาดหัวรองไว้สำหรับขยายนะคะขยายหัวข้อใหญ่นิดนึงนะคะว่า เนื้อหาวัตถุประสงค์อันเนี้ยใช้มาเพื่ออะไรก็ควรจะมีขนาดที่ ตัวอักษรที่มีขนาดกลางแล้วก็รองลงมานะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือพวกเกี่ยวกับ รายละเอียดข้อมูลซึ่งรายละเอียดเนี่ยส่วนมากมันจะมีข้อมูลที่ยาวกว่า หัวข้ออื่นๆนะคะเราก็ควรจะใช้ตัวอักษรที่เล็กลงมาหน่อยนะคะเพื่อที่จะ ให้ผู้อ่านเนี่ยได้รับข่าวสารที่ครบถ้วนถ้าเราใช้ตัวอักษรที่ใหญ่เกินไปมันก็จะเต็มหน้าโปสเตอร์ซะนะคะ ก็คือหลักการง่ายๆนะคะในการทำ อันไหนที่เป็นหัวข้อหลักเราก็ใส่ตัวใหญ่ลงมาหัวข้อรองก็รองลงมาหน่อยแล้วก็รายละเอียดเราก็ใส่ ตัวอักษรที่เล็กลงมานะคะ ตามความสำคัญของเนื้อหา ต่อไปโทนสีของโปสเตอร์อันนี้ไม่น่าจะต้องสอนอะไรมากแล้วเพราะคาบที่แล้วครูได้พูดถึงเรื่องของ color scheme นะคะโทนสีว่าเราจะใช้ งานแบบไหนออกแบบเกี่ยวกับอะไรจะใช้สีอะไรนะคะเราก็คือ match สีไปแล้วเราจะใช้โทนสีประมาณไหนนะคะแล้วการงานออกแบบในแต่ละงานเนี่ยควรจะใช้สีให้เหมาะกับงานด้วยนะคะอย่างเช่น งานออกแบบโปสเตอร์ภาพยนตร์อย่างเมื่อกี้นะคะเป็นซูเปอร์แมนใช่ไหมคะ เอ้ยเป็นสไปเดอร์แมนอย่างนั้นน่ะก็คือเป็นหนังที่แบบ มีความสนุกเราก็ควรจะใช้สีสันที่มันมีมีความสนุกสนานลงไปนะคะหรือว่าถ้าในตัวอย่างที่เป็นสไลด์ตอนนี้ก็คืออย่างเช่นโรงเรียนสอนภาษาก็ควรจะใช้โทนสีที่เรียบง่ายไม่ฉูดฉาดนะคะเพราะว่า เราเป็นโรงเรียนสอนภาษานะคะเราก็ดูให้มีมีแบบเป็นภาพลักษณ์ที่เข้าถึงง่ายแล้วก็มีความน่าเชื่อถือหน่อยนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังของการใช้สีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้สีเนี่ยสีตัวอักษรกับสีของพื้นหลังอะค่ะ มันจะเป็นสีตรงกันข้ามเพราะว่าไม่งั้น มันจะกลืนกันนะคะ คราวที่แล้วครูสอนในเรื่องของ อ่าการใช้สีใช่ไหมลูกแต่ว่าสีเนี่ย เป็นออกแบบโลโก้ใช่ไหมเราก็เลือกโทนสีมาเราอาจจะเป็นโทนสีเดียวถ้าเป็น monochromatic เราก็เลือกโทนสีเดียวทั้งภาพได้เลย แต่การทำโปสเตอร์คราวนี้เราจะเป็นทำเป็นแบบสี monochromatic ไม่ได้นะคะถ้าเป็น monochromatic ก็ต้องอ่อนมากแล้วก็เข้มมากเพราะว่าไม่งั้นข้อความที่เราใช้อะค่ะ มันจะไม่เด่นนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีข้อความเข้ามาเกี่ยวข้องเราต้องให้ข้อความที่เราใช้เนี่ยเด่นนะคะไม่งั้นอ่านลำบากมาก อย่างเช่นภาพตัวอย่างอันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะชัดเพราะว่าเขาใช้ background ที่เป็นสี สีขาวนะคะแล้วก็ใช้ ตัวอักษรที่เป็นสีดำอย่างนี้ ค่ะโทนสีของโปสเตอร์ ความสมดุลของภาพค่ะความสมดุลก็คือเราจะ match ข้อความยังไงภาพยังไงนะคะ อองค์ประกอบทั้งภาพเลยให้มัน balance กันยังไงได้นะคะเพื่อที่จะ รู้สึกว่าผู้อ่านเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกสบายตานะคะแล้วก็อ่านข้อมูลได้อย่าง ไหลลื่น ถ้าเกิดว่าองค์ประกอบที่เราเอามาแล้วก็วางเละเทะหมดเลยภาพภาพ ภาพก็คือแบบใหญ่จนปิดแบบข้อความไปหมดไม่มีความสมดุลอยู่เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะนักเรียนก็ต้องใช้ sense ในการออกแบบนิดนึงว่าการวางฟอนต์ควรวางยังไงนะคะการวางภาพควรวางยังไงนะคะ อันไหนเนื้อหาหลักอันไหนเนื้อหารองนะคะเราควรจะจัดวางยังไงนะคะอันนี้ก็ จัดวางได้ไม่ยากนะคะ เรื่องของความสมดุลอ่ะ แค่นี้นะคะกิจกรรมที่ครูจะให้ทำก็คือให้นักเรียนทำ ออกแบบโปสเตอร์ซึ่งมีหัวข้อที่ครูให้ก็คือ Stop Cyber Bullying นะคะแล้วก็ องค์ประกอบที่ใส่ลงไปก็มีพาดหัวนะคะก็คือหัวข้อเรื่องเลยเนี่ยนะคะแล้วก็พาดหัวรองนักเรียนอาจจะเป็นหัวข้อ พาดหัวเป็น Stop Cyber อันนี้เป็นตัวใหญ่นะคะหัวข้อรองนักเรียนอาจจะใช้เป็นภาษาไทย ตัวอักษรเล็กๆลงมาแล้วก็ข้อมูลรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างภาพประกอบแล้วก็ข้อมูลติดต่อหมายถึง ตัวนักเรียนเองนะคะในในในงานเนี่ยนักเรียนก็ใส่ชื่อนักเรียนมาเป็นผู้จัดทำแล้วกันนะคะข้อมูลติดต่อก็คือผู้จัดทำว่าเป็นใครแล้วก็ ใช้แม่แบบนะคะโปสเตอร์เลยใน Canva แล้วก็บันทึกชื่อไฟล์นะคะว่าโปสเตอร์ตามด้วยชื่อนักเรียน บันทึกประเภทไฟล์เป็น ดอท พี เอ็น จี นักเรียนดูคำสั่งด้วยลูกเวลาทำงานมาเราจะได้ไม่ต้องทำงานมาแบบ มั่วๆอยากจะเซฟอะไรมาส่งครูก็เซฟมาอย่างนี้นะคะบางคนครูคำสั่งบอกว่าเป็น พี ดี เอฟ ถ้าในคาบครูสอนว่าอ่านักเรียนเป็น พี เอ็น จี ก็ได้หรือเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้ลูก แต่บางคนแชร์แชร์ไฟล์มาเลยไม่ได้ดูเลยว่าครูให้เซฟเป็น พี เอ็น จี หรือ พี ดี เอฟ ก็ได้อย่างนี้นะคะบางคนแชร์ไฟล์แล้วก็ส่งครูมาซึ่งไม่ได้ export ไฟล์ออกมาให้ให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เพราะฉะนั้น นักเรียนดูคำสั่งด้วยนะคะว่าครูให้ทำมาออกมาเป็นเป็นไฟล์อะไรนะคะเป็นไฟล์อะไร พี ดี เอฟ กับ พี เอ็น จี ยังครูครูยังแบบอนุโลมให้ได้นะลูกเพราะมันเป็นไฟล์ที่สามารถเปิดได้เลยเหมือนกันแต่บางคนแชร์มาเป็น แชร์ไฟล์ Canva มาให้ครูเลยอะค่ะนักเรียนไม่ได้อ่านนักเรียนอ่านคำสั่งด้วยเวลา ครูให้ทำงานนะคะ เอ่อ กิจกรรมนี้ก็คือครูให้นักเรียนออกแบบ ใน Canva นะคะเราก็ไปที่ ไปที่แม่แบบเลยลูกไปที่แม่แบบนะคะแล้วก็ โปสเตอร์มันจะอยู่ที่ การตลาดนะคะแม่แบบมันอยู่ในคอลัมน์ของการตลาด ก็คือโปสเตอร์ตัวนี้นะคะโปสเตอร์ เราก็เลือกมาเลย มันจะมีแม่แบบอยู่ แม่แบบเราเลือกมาได้เลยนะคะเราจะเอาแบบไหน เห็นไหมคะการจัดวางองค์ประกอบของ Canva เนี่ยเขาก็จะทำตามหลักการของการออกแบบโปสเตอร์เขาจะมีหัวข้อหลักหัวข้อรองนะคะแล้วก็มีเอ่อ ที่ไว้สำหรับใส่ข้อมูลช่องทางติดต่อแล้วก็ใส่ข้อมูลรายละเอียดซึ่งรายละเอียดอะ ไม่ต้องเยอะนะคะ อันนี้นักเรียนออกแบบมา เอาเอาหัวข้อไหนก็ได้นะคะเอาแม่แบบอันไหนก็ได้ใน Canva แล้วก็เลือกมาหนึ่งแบบ ในแม่แบบเราจะเลือกแบบจากหน้านี้เลยก็ได้หรือว่า เราไปค้นหา ค้นหาใน ค้นหาใน แม่แบบตรงนี้ก็ได้นะคะได้เหมือนกันอันนี้ เอ่อขนาด ขนาดโปสเตอร์นะคะใน Canva เดี๋ยวครูดูขนาดแป๊บหนึ่ง เอ่อนักเรียนคะนักเรียนปรับขนาดได้ไหมเพราะว่าขนาดมันถ้าเป็นในของโปสเตอร์มันกว้าง สี่สิบสองสูงห้าสิบเก้า ก็กว้างอยู่ไม่ไม่ต้องปรับนะคะลูกอันนี้ใช้แม่แบบที่เป็นอันนี้ได้เลยค่ะใช้แม่แบบของของ Canva ได้เลยนะคะเราก็เลือกมานะคะเราก็เลือกแม่แบบมาแล้วเราก็ ออกแบบนะคะ ออกแบบมาเลย ในห้าหัวข้อที่ครูให้ไปนะคะ เห็นไหมองค์ประกอบของ Canva มันจะจัดรูปแบบมาให้เราแล้วนะคะจะมีหัวข้อหลักมีหัวข้อรองแล้วก็ส่วนของใส่ราย การใส่รายละเอียดแล้วก็การใส่ภาพ นะคะนักเรียนก็ทำในหัวข้อของ Stop Cyber Bullying ที่ครูให้ใน ในใบกิจกรรมไป อันนี้การออกแบบใน Canva ครูไม่ต้องสอนแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะใส่ สียังไงเปลี่ยนสียังไงเปลี่ยนภาพยังไงเพราะว่าในวิชา ของครูพลอยใช่ไหมลูกก็คือสอน Canva เหมือนกันอันนี้เราใช้เป็นแล้วนะคะอ่า แล้วเวลาทำงานนะคะเวลาทำงานนักเรียนอย่าลืมทุกครั้งเปลี่ยนชื่อไฟล์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อไฟล์ด้านบนด้วยนะคะว่า งานชิ้นนี้ชื่อว่าโปสเตอร์นะคะแล้วก็ขีดชื่อเรา ชื่อเราที่ครูให้พิมพ์อย่างนี้ก็คือครูใช้คำว่าโปสเตอร์ภาษาอังกฤษแล้วก็ขีดชื่อนักเรียนก็ใช้ภาษาอังกฤษมาเลยลูกมันจะได้เป็นฟอนต์ประเภทเดียวกันนะคะ แล้วก็ตอนดาวน์โหลดสมมติว่าเราเรา ออกแบบเสร็จนะคะดาวน์โหลดเป็น พี เอ็น จี มันเป็นไฟล์แนะนำอยู่แล้วแล้วก็ ดาวน์โหลดมาเลยนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มาเลย มีคำถามไหมคะ สำหรับงานชิ้นนี้เรายังไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง มีไหมคะ มีไหมลูกถ้ามีถามเลยนะคะ อ๋อแล้วงานของงานชิ้นที่แล้วคะกิจกรรมที่สี่มีใครไม่เข้าใจบ้างคำถามเอ้ยกิจกรรมนี้ทำไม่ได้มีไหม มีไหมคะ ครูได้โพสต์คลิปนะคะวิดีโอการสอน นักเรียนไปดูได้เลยว่าทำยังไง ถ้าไม่คือในคาบครูสอนให้ปรับขนาดแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ทำไปทำแบบในคลิปเลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนคาบที่แล้วนะคะไปทำแบบในคลิปได้เลย เซฟเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะไม่เป็นไรคราวที่แล้วครูบอกว่าเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้เป็น พี เอ็น จี ก็ได้แล้วก็ ครูให้ปรับขนาดแล้วก็ให้อยู่ในไฟล์เดียวกันนะคะถ้ามันยุ่งยากไปนักเรียนก็ทำมาแบบในคลิปที่ครูสอนนั่นแหละทำได้เหมือนกัน กิจกรรมที่สี่ มีคำถามไหมคะสำหรับกิจกรรมที่ห้า ถ้ามีนักเรียนถามเลยนะคะ มีใครเข้ามาเพิ่มบ้าง แล้วยังไม่เช็คชื่อมีไหมคะ ตอนนี้ที่ยังไม่เช็คชื่อมีกิติทัศน์มี พงศกรแล้วก็อธิพันธ์ค่ะ สามคนมาหรือยัง คนที่ยังไม่เข้าคลาสรูมมีอยู่สองคน คือเลขที่หนึ่ง เลขที่หนึ่งไม่เคยไม่เข้าเรียนเลยอะ กับยี่สิบเอ็ดวันนี้ยี่สิบเอ็ดอยู่ไหม ยี่สิบเอ็ดก็ไม่อยู่อีก อ่าถ้านักเรียนไม่มีคำถามครูจะให้นักเรียนออกจากมิตรทำงานแล้วนะคะ กับเวลาที่เหลือ งั้นไม่มีไม่มีคำถามนะคะ งั้นนักเรียนออกจากมีแล้วก็ทำงานได้เลยค่ะ